เล่นนะ อ้าวได้เล่นน้ำสนุกมากเลยเอาแย่งกันนอนเอา เอาแย่งกันนอนเอาไปเข้าไปไอตัวเล็กเข้าไป ไปอีกไป เออไปแย่งกันนอนเอา อืมนี่เอาไป เอาเอาเอา เอาแม่ตัวเดียว ลงทั้งหนอง เอา เอาไป <laughs> อืม อืม เอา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  มามามา อาบน้ำมาเร็วแม่ทำที่ให้อาบน้ำนะเร็วๆ มา ตอนนี้แม่กำลังคุยกำลังเขี่ยกำลังดูดให้อาบน้ำมาเร็วๆเร็วๆอาบน้ำร้อนแดดร้อนเร็วๆ ไปลงอาบน้ำนอนเลย แย่งกันอาบน้ำมามา อาบน้ำมาแย่งกันอาบน้ำเลยเนี่ยมามามา มาอีตัวเล็กตัวน้อยมาอาบน้ำ มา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  มามา อืม มาสอนสามเลยทีนี้มา เอาเล่นน้ำสนุกไหม เล่นน้ำสนุกไหม หืม เล่นน้ำสนุกไหม มาร้อนมาอาบน้ำมาเร็วๆมามาอาบน้ำเร็วๆทุกตัวมาอาบน้ำเร็วๆเร็วๆเร็วๆอืมสบายเลย